สวัสดีพี่นิวนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องทีมงาน YouTube ของเราเนาะนะครับ วันนี้นะครับแอดมินได้รับสายนะครับผมพระอาจารย์นะครับจากเลขปู่บนเขาหรือว่าพระบนเขานะครับท่านโทรมา
ค่ะ อืม ค่ะ
มาฟอน confirm หรือว่ามาการันตีให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี แล้ว
ค่ะ
นะครับด้วยความที่ว่าดีใจนะแอดมินดีใจที่ว่าท่านเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเลขของท่านเนาะนะครับแต่ก็ยังแอดมินก็ยังคงย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แนวทางมันมีเข้ามีหลุดมันไม่มีใครรู้จริงหรอกครับว่าเลขจะออกตัวไหนมันเหมือนกับวันตายของเราเราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะตายวันไหนอันนั้นแนวทางก็เหมือนกันเราไม่รู้หรอกครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแต่ถามถามความมั่นใจนะครับของแอดมินของพระอาจารย์ถามว่ามีเยอะไหมมีเยอะนะครับมั่นใจนะครับมั่นใจว่าเลขที่ท่านอาจารย์ท่านให้มาเนี่ยต้องมาตรงๆหรือไม่ก็อาจจะมาตัวกลับหรือไม่ก็มาตัวข้ามโขงอย่างนี้นะครับเพราะที่ผ่านมามันก็ถูกทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ของเพิ่นก็เข้าดีคือกันเนาะค่ะเนาะ
ใช่ก็คือว่าถ้าหลุดหลุดไปเลยก็คือถ้าเข้าเข้าสองขาบนล่าง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นอย่างนั้นแต่ว่าท่านผู้ชมต้องตัดด้วยใช้ดุลพินิจแล้วก็พิจารณาเอานะครับอาจารย์ท่านบอกมาว่าไม่ถูกเลิกนี้ไม่ถูกงวดนี้ไม่ถูกงวดนี้อีกอาจารย์ก็จะเลิกปล่อยอีกเออ
ค่ะ อืม แต่ว่าก็บ่แน่เนาะ บัดเทื่อถูกสามตัวก็เป็นไปได้เนาะ
ใช่ ใช่รอบก่อนเนาะเพราะมันหลุดมางวดงวดก่อนปั๊บแล้วพอแต่งวดงวดเมื่อกี้ปั๊บอาจารย์ท่านบอกไม่ถูกอาจารย์จะเลิกปล่อยงวดนี้ท่านก็มาพูดอีกว่าไม่ถูกเลิกปล่อยอีกนะครับ
อืม ค่ะ
เออครับผมก็คือว่าอาจารย์เนี่ยท่านก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจก็คือหลักหลักการที่อาจารย์ท่านพูดอย่างนี้นะก็คือท่านมั่นใจ
ค่ะ อืม
ในตัวเลขของท่านที่ท่านได้มานะครับ
เลขเพิ่นบ่หลายเดะเนาะ
ใช่ไม่รู้นะเลขจะไปตรงกับใจใครหรือเปล่านะหรือว่าไปตรงกับอาจารย์สำนักไหนอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบเนาะเพราะแอดมินเนี่ยไม่ได้ไปลอกใครไปลอกการบ้านใครแน่นอน
ค่ะ อืม แต่ว่าไม่ตรงกับใครหรอก
นะครับ
เลขพี่นิวดูแล้ว
คิดว่าน่า
บ่มีไผปล่อย
เออคิดว่าน่าจะไม่ไม่ตรงกับอาจารย์ไหนหรือว่าสำนักไหน
<chuckles> ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลังจากที่แอดมินเนี่ยปล่อยไปแล้วไม่ใช่แค่แอดมินฝันดีนะครับแอดมินน้องก็ฝันดีใช่ไหม
ค่ะ
เออแอดมินน้องฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่าอ้ายนิวขี้ใส่เกิบเจ้าของน่ะ
ฝันว่าขี้ใส่เกือบหรือว่าอุจจาระนั่นแหละครับผมอุจจาระใส่รองเท้าเนาะนะครับในความฝัน
อืมค่ะ เอาเอารองเท้าไปรองอะนะ
นะครับ เอารองเท้าไปลองอุจจาระเออ
เออ เป็นหลายเนาะ
คิดดูดิถ้าฝันเห็นอุจจาระหรือว่าอะไรเนี่ยโอ้ยแต่คักๆเออ
หรือว่าอั่นมาเลขล่างบ่เนาะ
เออมาเลขล่างบอดเนาะไหลลงดินเนาะ
ค่ะ
คิดคิดว่าเลขแอดมินคิดว่าเลขที่อาจารย์พระอาจารย์ท่านให้นาเนี่ยถูกแล้วไม่ถูกบนก็ถูกล่างนี่แหละไอ้สามหกเจ็ดกับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละต้องมาตัวไหนสักตัวหรือไม่ก็อาจมาทั้งบนทั้งล่างในเลขที่อาจารย์ให้มานะครับ
ค่ะ ใช่ อืม อั่น
ฝันดี
แต่ว่าเลขเพิ่นบ่คือหมู่เดะ บ่อั้นดอก
ใช่เลขเลข
คงไม่อั้นนะคะ
เลขพระอาจารย์ไม่เหมือนใครนะครับไม่อั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครไม่ไม่ดังด้วยส่วนใหญ่ถ้าเลขดังสังเกตมันจะอั้นพออั้นแล้วยังไงครับอั้นแล้วไม่ออกนะครับถ้าเลขดังเนาะเออนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะออกเลขที่ไม่ดังหรือว่าเลขที่ไม่อั้นนะครับ
ค่ะ อืม
อืม แล้วหลังจากที่แอดมินน้องเนี่ยปล่อยเลขชุดต่องวดไปแอดมินน้องฝันดีอันนี้แอดมินก็ฝันดีเหมือนกัน
ค่ะ
อืมหลังจากที่ได้ปล่อยเลขไปเนาะก่อนที่จะปล่อยเลขฝันว่ายิงผู้ชายเสียชีวิต สองถึงสาม คนนะครับแล้วหลังจากนั้นอีกปล่อยเลขไปนะครับแอดมินฝันว่าได้ไปสงคราม
อืม
ไปสงครามเลยถือปืน
ค่ะ
เอ็ม สิบหก เลยเหมือนตอนเป็นทหารเลยเพราะแอดมินนี่เคยเป็นทหารมาสองปีนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงที่ว่ามันในนี่หรือเปล่าสงครามโลกนะกำลังเกิดสงครามช่วงนี้กำลังวุ่นวายเลยนะครับอิสราเอลกับอิหร่านเนาะตอนนี้กำลังแบบวุ่นวายเลยนะครับอืมรัสเซียกับยูเครนยังไม่ทันได้ไปไหนเลยอิหร่านมาอีกแล้วอิสราเอลนะครับก็คิดมากช่วงนั้นก็ไทยกับอันนี้ด้วยกัมพูชานะครับก็เลยคิดอาจจะคิดหลายหรือเปล่าก็เลยฝันฝันว่าแอดมินถือปืน
ค่ะ ใช่ อืมคิดหลายเนาะ
เอ็ม สิบหก เหมือนไปทำสงครามกับเขานี่แหละเหมือนแอดมินเป็นทหารนะครับก็ไปไล่ยิงยิงเขาเขายิงเราแต่เราไม่เสียชีวิต
ค่ะ
ก็คือ
แต่ว่าเขาเสียชีวิตบ่ฝั่งพู้น
เสีย
อื
แต่เราไม่เสีย
ม
เออพี่แอดมินโดนยิงแต่ไม่เป็นไรแต่เขาโดนแอดมินยิงเขาเสียชีวิต
ค่ะ
ก็คือเกลื่อนเลยครับท่านผู้ชมนอนเกลื่อนเลยก็คือคนที่เสียชีวิตนอนเกลื่อนเดินเหยียบไปเลยนะครับเดินเหยียบศพไปเลยในความฝัน
ฝันดีเดะแนวนี้เนาะ
เออ
แบบว่าเลขอยู่แล้วหรือเปล่าจั่งซี้นะค่ะ
เออไม่ใช่แค่อยู่นะเหยียบด้วย
อืมค่ะ
เหยียบเลยแอดมินเดินเหยียบไปเลยนะครับ
ค่ะ
เหยียบคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะอยู่ครับเออ
ก็ถือว่าฝันดี
เสียชีวิตแล้วก็เหยียบด้วยแอดมินก็ประมาณประมาณสงครามแล้วมีคนเสียชีวิตเยอะอย่างเงี้ยในความฝันนะครับแอดมินก็เลยบอกโอ้ฝันดีตัวนี้ป่ะก็คือที่เขาเขาโบราณเขาว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะฝันร้ายจะกลายเป็นดี
ค่ะ เนาะ
นะครับฝันร้ายจะกลายเป็นดีแอดมินก็หวังว่าให้มันเป็นอย่างนั้นขออย่าให้มันมีสงครามนิวเคลียร์เลยเนาะนะครับประชาชนธรรมดาก็อดอยากลำบากอยู่แล้วนะครับยังมาเจอสถานการณ์นี้ค่าครองชีพค่าน้ำมันค่าข้าวค่าข้าวค่าปลาค่าหมูค่าหมามันแพงนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ หรือบ่ก็เลขอยู่แล้วนะคะฝันลักษณะนี้นะคะ
ค่าน้ำมันขึ้น เออ อืมนะครับหรือไม่ก็เลข
แล้วรอบก่อนฝันว่าจั่งใดคะพี่นิว รอบแรกน่ะค่ะ
ฝันว่ายิงคนเสียชีวิตนะครับแต่ว่าในลักษณะไม่ได้เสียชีวิตเยอะนะครับยิงแอดมินก็เป็นคนยิงอีกแหละอืมแต่ว่าเป็นเป็นปืนเล็กๆเป็นปืนพกเล็กๆนะครับ
อืม ค่ะ เป็นผู้ชายบ่ค่ะเสีย
เป็นผู้ชายเสียชีวิตนั่นแหละก็เลยที่เป็นเลขที่ไปที่มาของศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เนาะ
ใช่
เขาเพิ่มความฝันไปนำแม่นบ่ค่ะ
ครับผมศูนย์ห้าห้าศูนย์ที่ปล่อยไว้แต่ต่องวดนะครับ
ค่ะ
แต่คิดว่า
แล้วก็มาฝันย้ำอีกรอบสอง
เออ
หรือว่าเลขปู่มันอยู่แล้วบ่น้อเนาะ
อืมหรือไม่
ถ้าไม่ตีเป็นเลขเนาะ ถ้าไม่เอา ห้าศูนย์ นะคะ
ใช่แล้วแอดมินน้องก็ฝันเกี่ยวกับแอดมินนิวด้วยว่าฝันขี้อุจจาระใส่รองเท้าแล้วแอดมินเองนี่ก็ฝันอีกต่างหากนะครับประมาณว่ามันย้ำว่าเลขตัวนี้มันจะมาหรือเปล่าประกอบกับวันนี้พระอาจารย์ท่านก็โทรมาเนาะพระอาจารย์ก็เหมือนคุยกันนะครับผมว่ามีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจท่านก็บอกว่าไม่ถูกก็จะเลิกปล่อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ค่ะ
ไม่ถูกก็จะหยุดปล่อยเลยนะครับถ้ามันไม่ถูกจริงๆเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะถ้าอยากได้อีกหรือว่ายังไงก็ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวแอดมินจะไปคุยกับพระอาจารย์ท่านให้นะฮะเผื่อว่าท่านว่าไงเนาะ
ค่ะ แล้วอาจารย์ ไม่มีเพิ่มใช่ไหมคะวันนี้
ตอนนี้ยังไม่มีเพิ่ม
อ๋อต้องรอดูโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
นะครับ ครับอันนี้มาย้ำให้กับท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
มาย้ำให้กับท่านผู้ชมถึงความมั่นใจของอาจารย์แล้วก็แอดมินแล้วก็มาเล่าความฝันให้ฟังด้วยนะครับเลขก็ยังคงมีสามหางอยู่ดีเนาะ
อืม ตัวตัวไหนคะพี่นิว
สามหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เจ็ดศูนย์บ่แม่นบ่
อืมเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เออนั่นแหละตัวเดียวกัน
แล้วก็ตัวกลับเนาะเผื่อผู้ใดอยากกลับสามเก้าเจ็ด
ใช่ แล้วก็สามเก้าเจ็ดตัวกลับนี่อย่าลืมนี่แหละครับที่อาจารย์ท่านโทรมาเมื่อกี้บอกด้วยตัวกลับอย่าลืม
อืมค่ะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมตัดเนาะ
ใช่
คันตัดก็มีสามหก
ใช่
หกเจ็ดกับสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
หลักๆเลยถ้าลืมตัวกลับไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าลืมตัดนี่จบจบเฮเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเลขอาจารย์เนี่ยบางทีให้มาสามตัวมันออกในสองตัวนะครับบางทีเนาะไม่บางทีหรอกเกือบทุกงวดเลย
แต่ว่าอัน ได้น้อยก็งวดที่แล้วได้งวดที่แล้วมันเป็นสามตัวสองชุดเนาะ
ใช่
มันก็ต้องตัด
ใช่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นให้สามตัวชุดเดียว
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเลขเลขอาจารย์น่ะถ้าเกิดว่าคนไม่ไปเล่นเจ้าอื่นเล่นแต่ของอาจารย์เนี่ยยังไงก็ใกล้กำไรจริงๆนะเพราะว่าเลขอาจารย์มันมีสองหางสามหางแค่นั้นมันไม่ได้เยอะเลยจริงๆนะครับอืมครับแต่แอดมินก็แปลกใจอยู่งวดก่อนก็ไม่มีคนถูกเลย
ค่ะมันไม่ได้เยอะเนาะ
<laughs> ไม่มีคนถูกเลขของอาจารย์เลยเออมิเจรีเลยนะครับ
ค่ะ มิดจีรีเนาะค่ะเนาะ หรือว่าอั่นเขาเบิ่งซื่อๆบ่แต่ว่าก็มีคนตามหลายอยู่เนาะ
เออ อืมสงสัยอาจจะดูเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ซื้อเลขของอาจารย์อย่างนี้นะครับผมเนาะ
ก็คอมเมนต์กันอยู่ ค่ะคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะอยู่นะคะ
อืมครับแต่ว่าอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็อยากแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชม
อืมค่ะ
เนาะ
หรือว่าอาจารย์ท่านไหนเนาะมีแนวทางดีๆเด็ดๆอยากแบ่งปัน
อืม
F เอฟ ซี เนาะค่ะพี่นิว
ครับก็ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนเนาะอยากมีแนวทางอยากจะวางแนวทางทางช่องเนี่ยหรือว่าอยากจะแบ่งปันเนาะเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันก็ให้ติดต่อทางเบอร์โทรแอดมินได้เลยตรงติดต่อมาทางแอดมินโดยตรงได้เลยเนาะศูนย์เก้าห้า
ค่ะ ค่ะ
สองหนึ่งสี่ แปดเก้าเจ็ดห้านะครับอันนี้เบอร์โทรแอดมินเนาะย้ำอีกครั้งนะครับศูนย์เก้าห้า
อืม ค่ะ
สองหนึ่งสี่ แปดเก้าเจ็ดห้านะครับโทรมาได้เลยเออ
เพราะ เพราะว่าแถวบุรีรัมย์ก็อาจารย์เยอะเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ทั้งสูตรคำนวณเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากแบ่งปันก็ติดต่อเข้ามาได้แบ่งปันให้
ครับ
เอฟ ซี เนาะค่ะมีโชคมีลาภนำกันนะคะ
ครับ ครับแถวนี้นี่เป็นแบบของเขมรของแท้ของแรง
ค่ะ
นะครับเออของดีเยอะนะครับของไม่ดีก็เยอะเหมือนกันเนาะอาจารย์ก็มีแต่แม่นๆนะแถวนี้เนาะ
<chuckles> ค่ะ ใช่
อืมแล้วก็รู้สึกว่าหลังจากที่อยู่กันสองคนเนี่ยดวงดีขึ้นนะครับ
ดวงดีขึ้น
อืมก็คืออันไหนไม่เป็นตาได้ก็ได้ไม่เป็นตามีก็มี
เลขเข้าดีแท้เด้สามตัวสองงวดติดแล้วเนาะ
เออเลขเข้าดี ครับก็คือแหล่งข่าวที่แอดมินไปถ่ายมาเนี่ยเลขเข้าทุกงวดเออเข้าแล้วก็ถูกสามตัวสามตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ก็แล้วคนมีโชคมีลาภด้วยก็เยอะเหมือนกันไม่ใช่แค่แอดมินมีโชคมีลาภก็คือทาง เอฟ ซี ทางช่องนี้ก็มีโชคมีลาภกันหลายท่านเหมือนกัน
ค่ะ
อ่านะครับก็มาย้ำนะครับสำหรับความมั่นใจของพระอาจารย์ท่านนะครับท่านก็เน้นย้ำมาเนาะนะครับถ้าไม่ถูกยังไงท่านก็จะ
อืม เลิกปล่อยบ่
ไม่ปล่อยแล้วเออไม่ปล่อยแล้วเลิกปล่อยเลย้นะครับก็คือพูดให้ความมั่นใจนะครับผมแต่ว่าแอดมินแอดมินก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็นแนวทางนะครับถึงอาจารย์ท่านจะมั่นใจในเลขของท่านก็จริงนะครับแต่ว่าแอดมินไม่การันตีให้นะว่ามันจะถูก
โอ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ
เออครับไม่มีใครการันตีหรือว่าฟันธงได้ว่ามันจะถูกล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่มีนะครับ
อืม แต่ว่าเลขคือน้อยน้อยกว่าเดิมนะคะ
ใช่
แล้วก็รอดูโค้งสุดท้ายเนาะ เผื่อปู่ให้มาเพิ่มเติม
แต่เออ
เผื่อใกล้ๆวันเลขออกแกให้เพิ่มมาเนาะ
อันนี้ปกติอาจารย์ท่านจะให้ตั้งแต่เลขที่เลขที่มันจะเข้าอ่ะก็คือเลขของ ปู่ท่านที่ให้มาแต่ต่องวดก็คือมันจะเข้าชุดนั้นเลยนะครับแต่ถึงจะเพิ่มมายังไง
ค่ะ
มันก็อาจจะออกหรืออาจจะไม่ออกให้พิจารณาดูมันไม่ได้การันตีเสมอไปว่าเลขชุดแรกจะเข้าเสมอไปมันอาจจะมาเข้าไอ้ชุดหลังนี้ก็ได้
ค่ะ
เออนะครับยังไงฝากกดติดตามกดรอเนาะกดพิมพ์รอกดติดตามเอาไว้นะครับผมแต่ตัวเนี้ยที่อาจารย์ท่านให้มาแล้วไม่มีเปลี่ยนแปลงหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เออสามารถหยิบจับลอตเตอรี่ได้นะครับสามหกเจ็ดเนาะเอ็นมันก็ชอบนะเลขสวยเนาะ
อืม ค่ะ งามอยู่นะคะ
เออมีคนคอมเมนต์อยู่ตอนแอดมินลงอืมตอนแอดมินลงคลิปไปรอบก่อนนะครับผม
ตัดนำเนาะ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาว่านะครับสวยครับแอดเลขสามหกสาม หกเจ็ด
ค่ะ
นะครับสามหกเจ็ด
หกเจ็ดก็บ่มาดนแล้วเนาะ
สามหกเจ็ดสามเก้าเจ็ดนะครับก็รู้สึกว่าไม่ออกหลายงวดเลยนะสามหกเจ็ดสามเก้าเจ็ดเนี่ยแต่ว่าน่าลุ้นนะงวดนี้นะครับกับการหัวไว้ด้วยกับหัวไว้ด้วยนะครับแอดมินเขียนกลับหัวไว้ด้วยทั้งสามหกเจ็ดทั้งสามเก้าเจ็ดเลยเป็นตัวกัน
ค่ะ ค่ะ มันเลขบ่หลายชุดเนาะ
อืมแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปู่ท่านให้มาหกเจ็ดก็ออกหกเจ็ดตรงๆนะครับ
ค่ะ
อืมอ๋อให้มาศูนย์หกก็ออกศูนย์หกให้มาสองเก้าออกสองเก้าสองเก้าเก้าสองนี่นะครับผมเนาะ
ค่ะ ถือว่าเดินดีทีเดียวนะคะ
อืมนะครับถึงเลขมันจะออกไม่ตรงออกไม่จังแต่ก็ถือว่าถูกนะครับท่านผู้ชมถ้าไปตัดซื้อเนาะอย่างถ้าให้มาหกแปดศูนย์
ค่ะ
อย่างแอดมินย้ำไว้ว่าตัดซื้อนะถ้าถ้าไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะจริงนะบอกว่าหกแปดศูนย์นะตัดซื้อด้วยย้ำแล้วย้ำอีกแล้วก็ท่านให้มาหนึ่งสองเก้ามันออกเก้าสองเนาะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตัดคู่หลังเนาะ
เออตัดคู่หลังแล้วอัน หกแปดศูนย์เนี่ยตัดคู่กลางตัดคู่ข้ามโขงนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ยังไงก็รอนะคะ กดรอกดติดตามไว้โค้งสุดท้ายเนาะ
อืมครับนี่ในแอดมินก็เริ่มหาลอตเตอรี่แล้วแต่ว่าตัวนี้ยังหาไม่เจอ
ค่ะ
<laughs> แอดมินก็เน้นหยิบ
หกเจ็ดนี่ หยิบจับคันบ่หยิบตั้งแต่ต่องวดค่ะ เบิดไว้อยู่เด้เลขอันเก้าเจ็ด
อืมครับ
หกเจ็ด
เออแต่ว่าเลขตัวนี้ก็ไม่ดังเนาะก็คือว่ามันไม่ได้ตรงไม่ได้ไปตรงกับเลขลับหรือว่าเลขอะไรของเขาที่เขาปล่อยปล่อยกันนะครับผมก็คือคนละตัวนะครับถ้าตรงเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องดีนะท่านผู้ชมตรงกับเลขดังๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอั้นนะครับท่านผู้ชมมันหาหยิบจับมันหาซื้อไม่ได้นะครับแล้วประกอบกับเลขดังนี่เขาไม่ให้ออกใช่ไหม เลขดังมันมันไม่ออกนะเนาะ
ส่วนมากมันก็ดังหลายมันก็
มันดังมากๆมันไม่ออกอะเนาะ
เปิ้นไปทางใหม่เนาะ
อืมจริงๆนะครับจากที่
เราก็เดาทางไม่ถูกนะคะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับจากที่สังเกตมานะแต่แอดมินมั่นใจนะว่างวดนี้ติดศูนย์ อันนี้ก็คือว่าความมั่นใจของแอดมิน คิดว่างวดนี้ติดศูนย์แน่นอนเพราะว่าฝันเห็นแต่คนเสียชีวิตเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะอืมฝันเห็นคนเสียชีวิตแล้วงวดก่อนแอดมินก็พูดไว้ว่ามีศูนย์แน่นอนปรากฏว่ามีศูนย์จริงๆ
อืมก็มาศูนย์หก
เออมาศูนย์จริงๆงวดนี้ยังเหลือศูนย์
เนาะค่ะเนาะ
แต่ไม่รู้อยู่ล่างหรือบนนะมีแน่ๆนะศูนย์
ค่ะ
เผลอๆศูนย์หนีขึ้นไปอยู่บนหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะอยู่ล่างนะครับให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางเนาะไป
ค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่นิวมากๆนะคะขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่บนเขานะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
สามหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็ความฝันพี่นิวห้าศูนย์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ